และเจ้าขุน หลังจากที่ได้โดนนางน้ำค้าง ถมน้ำลายใส่หน้ามาครับ
น้ำค้างกระจ่างฟังจักกะจัน เมื่อยามแสงจันทร์ เริ่มจาง คิดถึง หางจริง หางจัง คิดถึงแม้กระทั่ง รอยยิ้ม
ต้องมาแบ่งให้กูอะ
เมื่อไรจะล่วงเราจะแม่มะม่วงกะล่อน อีคุณ เตรียมช้อน ไว้ชิม
สำหรับท่านใดที่นำโทรศัพท์ตกแล้วมีผู้เก็บได้มาฝากไว้
คิดถึงจังเลยน้ำค้างป่านนี้กลับมาบ้านหรือยังก็ไม่รู้
เดี๋ยวมารับรับความผิดพลาดเลยครับ
พี่เป็นห่วงนะน้ำค้าง
ขนมึงล้างออกสักทีเถอะกูไม่กล้าเข้าใกล้เลย
เนี่ยกูคิดเลยนะว่าถ้าน้ำค้างทำแบบนี้แสดงว่าน้ำค้างเนี่ยต้องรู้สึกดีกับกูแน่เลย้ไว้คอร์ด
โอ ดีมันไม่ขี้ใส่มึงด้วย
ก็ดีดิ
โอ้โหน่าเกลียด สเลดสีเดียวกับชุดเลย เออเรื่องของมึงจะคิดอะไรก็เรื่องของมึงแต่มึงสังเกตให้ดีนะเพื่อนนะกูสังเกตมองมานานแล้ว โบราณเขาได้ว่ากันไว้นะเว้ยเดือนคู่เดือนดาวคู่ดาวเนี่ยโบราณเขาบอกว่าผู้หญิงเนี่ยจะหนีตามผู้ชายนะ
เฮ้ย
เจ้าหอบผ้าหอบผ่อนหนีตามอ่ะ
หรือว่าน้ำค้างจะหอบผ้าหอบผ่อนมาอยู่กับกูวะ เฮ้ย มันก็จะเป็นไม่ได้ให้ขอดอะไรอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ทั้ง
ฝันเฟื่อง
ได้เวลาแล้ว
นั้น
ไม่จริงหรอก
ที่น้ำค้างต้องไปหาเสี่ย
คอยดู เชื่อสิเดี๋ยวน้ำค้างเนี่ยต้องมาหากูให้ขุนแน่นอน
มันรักมึงมันจะถูน้ำลายใส่หน้ามึงนะกูถาม
เวลาแล้วครับ
ก็พอถมน้ำลายใส่หน้าปุ๊บชอบเลย
จริง โอ้โหคิดไปเรื่อยเปื่อย
เอาจริงๆกูก็ชอบ
ว่าเพื่อนกันนะ
คิดถึงน้ำค้างจังไม่รู้ป่านนี้นอนหลับหรือยัง
เออเรื่องของมันเถอะนะ
ไปปีนดูได้ไหมว่าน้ำค้างอยู่เปล่า
บ้า
เจ้าสามคนทั้งเริ่มสงสัยครับ แต่จำได้หรือไม่ครับ
เฮ้ยน้ำค้างนี่
จำตูดได้
ใช่ใช่น้ำค้าง
ค้าง ค้าง
พี่อยู่นี่น้ำค้าง
เฮ้ยค้างไว้
ไม่พี่อยู่นี่น้ำค้างรอพี่ก่อนเดี๋ยวก่อนน้ำค้างรอพี่ด้วย
ค้าง